สวัสดีค่ะพบเรากับช่องพลายทองคำน้องภูเบศนะคะ หาวนอนเหรอ <laughs> หนูหาวนอนเหรอนั่นนะ <laughs> หนูเป็นไร เออพี่พลอยเต้นน่ะ พี่พลอยเขาโยกหัว โยโย่ <laughs> พี่พลอยเขาเต้นโยกหัว
ก็ลง
<laughs>
ทางนี้หน่อยมันจะโหลดแล้วมึงเห็นไหม
เล่นโซ่ เล่นโซ่ทำไมนั้นนะ
รดน้ำทิ้งหน่อยนิดนึง
ไม่เมื่อยเหรอเนี่ย
จะเพิ่งเปิดเด้อ
ไม่เมื่อยเหรอ
มาพอจะเพิ่งเปิด
สวัสดีครับภูเบศโอ๊ย สวัสดีครับ
เปิด
<laughs> โอ้ยหันมานี่หน่อยสิ เอ โอ้ยรองเท้าพี่
เอา กินน้ำเอาน้ำมาให้ทอง
เด็กค่ะ อู้
ทำไมตรงนั้นอ่ะ มานี่เร็ว
มานี่เร็ว <laughs>
ภูเบศมานี่เร็ว
ภูเบศมานี่เร็ว
เดี๋ยวไปกันเลย
เสียงสะท้อนเสียงสะท้อน
<laughs> เสียงสะท้อนรถสั้น สนุกไหม ฮะ สนุกไหม โซ่น้องได้ผูกไหม
ไม่ แกะออกแล้ว
<laughs> ทำไมดูเหมือนตัวเล็กจังเลย ดูในกล้องทำไมเหมือนตัวเล็กจังเลย
อ้วน
น่ะตัวจริงอ้วน หมูอ้วน ชอบแย่งขนมคนกิน ฮึ สนุกไหมครับ หนูสนุกไหมครับภูเบศ
สนุกครับ
ไปดูลุงทองคำดิ ปแก้ว อ่ะ หญ้าหนึ่งต้น <laughs> แล้วค่อยกินนะ กินน้ำก่อน เดี๋ยวเอาให้กินเยอะๆเลย เต้นอีกเละ ไม่เมื่อยเหรอ ลุงทองคำกำลังกินน้ำ ลุงกำลังกินน้ำอยู่
มากินน้ำต้องต้องเอาเก้าอี้ไปวางไว้ด้วย
ฮะ
ต้องเอาเก้าอี้ไว้ด้วย
เขากินกับปากไม่เป็น เพราะว่าลุงเป็นช้างที่โบราณมากๆเลย เป็นช้างโบราณนะคะ อิ่มแล้ว
แล้ว
นะคะ ถ้าเกิด เอฟ ซี ท่านใดชอบใจคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย